เนี่ยแต่ใครยังไม่เกิดเลยเนี่ย
ไม่รอดไม่รอดอย่าคิด
ข้างหลังสุดอะมาเรื่อยๆอะ
นี่มาถึง น้ำ ไปไม่ไหว
แม่งมีแคนทีนแต่แดกน้ำไม่ได้นะไอ้เหี้ย
ไม่มีอะไร
ไป เดี๋ยวมาแล้วใช่ปะ
ไปฝั่งไหนไป
ต้องดูริวอ่ะริวไม่เกิด
ริวไม่มี quest
เดี๋ยวไม่มีเฟส
มันก็แค่ต้องเอาของออกแค่เวลา300,000
ใช่ใช่พี่
ฟาร์มบ้านบอสแม่งเลยป่ะไอ้เหี้ย
ฟาร์มอยู่
ไปไหนอ่ะได้หมดจะขึ้นโบสถ์
ถ้าแตกก็ร้องอยู่นะบ้านบอสอะ
เข้าก็ได้
ยังไงก็ได้อะ
300,000มันเก็บรวมนะพี่หลายตา
ครับ เออใช่ จะบวกก็ล่ะถ้าไม่บวกก็เดินไปเรื่อยเหมือนเดิม
ยังไงก็ได้พี่
ถ้าบวกก็เข้าบ้านบอส
ถ้าผมฟาร์มแถวๆนี้
เฮ้ย
เหี้ย
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยมองไม่เห็นโอ้โหก็เหี้ยที่เดิมเลยข้างรถ
เฮ้ยเห็นแล้ว โหแม่งยิงขาผมเจ็บไอ้เหี้ยเอ้ยวิ่งไม่ได้ไอ้เหี้ยโหตายเหี้ยวิ่งไม่ออกไอ้สัตว์เอ้ย
ตรงนะพี่ อยู่ห่างวะ
ไม่น่ากินยาว่ะวิ่งไม่ออก
อยู่ตรงพี่โอ๊ตเลยปะ
ไม่ถนนข้างรถ
ผมเห็นแล้วพี่ผมกำลังเล็งยิงเลยเหี้ย
รถสีขาวกระบะข้างหน้าเลยเยอะเลย
ไกลเลย
ไอ้เหี้ยเน็ตกูอีก
รถติดถนนอ่ะ
เรามาเก็บศพพี่ก็ได้นะเว้ย
ชื่อจิมมี่อ่ะน่ะรถขาวทางนั้นอ่ะถนนอ่ะ
นะ
โอ้โห
จิมมี่ปะ
เฮ้ยเว้ยไม่ได้สู้
จิมมี่พี่
แสดงว่าหลายตัวดิ
ไอ้เหี้ย ใช่สองตัว
หอยโอ๊ตอ่ะ
ขั้นต่ำสองตัว
ของหอยโอ๊ตชื่ออะไรไม่ใช่จิมมี่อะ
ชื่อหนอน
เดดแมนของผม
โอ้ย 3 ตัวเลย
เหลือสามตัวแล้ว
แสดงว่าแม่งดักเราแต่แรก
ป่วยยิง
เลยอ่ะ
ยิงฟรีนั่นแหละไอ้เหี้ย
เฮ้ย มันมองมันยิงไปตรงพี่โอ๊ตได้ไงวะมองไม่เห็นเห็นจะเห็นเลย
ไม่ยิงฟรีไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยวิ่งไม่ออกไม่ยิงขายังไง
มันยิงทะลุต้นไม้เลยวะพี่มันเห็นได้ไงวะ
ต้องลอง report ดู
อ๋อเด็ก ดูกดออกมาเลย
โหโคตรเซ็งเลยเหี้ยไม่ได้ยิง
บอกหน่อยวะ
ช่วยกู <laughs>
เห็ดแม่วิ่งไม่เห็นแม่งเลยอ่ะ แอบต้นไม้มองไม่เห็นเลย
นั่นแหละคนไทยได้แต่การตั้งชื่อไอ้เหี้ย เนี่ยได้ไปปั่นได้ไปด่านฟาร์ม แล้ว
X-ray vision แน่นอนอะดูทรงละ
ทางแม่ง โอ้โหแม็กเอสเอ็ม3